สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ผมได้เสนอเรื่องสั้นบ้าง เรื่องเล่าบ้างประสบการณ์ต่างๆบ้าง มาหลายตอนแล้ว มาตอนนี้ ผมคิดว่าควรจะพักยก คือลองเสนอเรื่องสั้นๆ แต่เป็นเรื่องจริงจากชีวิตจริงบ้าง คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟัง เพราะทุกเรื่องก่อนที่จะนำมาอ่านนี่ผมก็พิจารณาแล้วว่า เรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ แก่ใครอย่างไรบ้าง โดยเฉพาะพวกนิยายนี่ ถ้ามองอีกแง่หนึ่งก็ ผมคิดว่า ไม่น่าจะ เป็นประโยชน์สักเท่าไรนักเพราะเห็นว่ามันเป็นเรื่องแต่ง แต่สำหรับเรื่องจริงนี่ ผมว่าเป็นเรื่องที่น่ารับฟังมากกว่า แต่จะอย่างไรก็ตาม ตอนนี้ผมอยากจะเล่า เรื่องน้องสาวของผม คนหนึ่งคนเดียวนะที่ผมมี แล้วเธอก็ตายไปแล้ว แต่ก่อนที่เธอจะตายนั้น ผมก็ได้ พยายามช่วยเหลือเธอ มาก ค่อนข้างมากทีเดียว แต่แล้วหลังจากเธอเสียชีวิตไป ผมยังมีความรู้สึกว่าเธอจะยังอยู่ใกล้ๆตัวผม เพราะนั้นวันนี้ ผมจะเอาเรื่องของเธอมาเล่า วันดีเป็นน้องสาวคนเดียวของผม ที่เรียนจบแค่ชั้นป .4 แต่เธอดัน เป็นนักเขียนนะครับ เป็นนักเขียนที่ เรียกว่าใช้ได้ทีเดียว เคยเขียนลงในนิตยสารสกุลไทย กับพวกนิตยสารชีวิตจริง บางทีก็พวกบทกลอนและเรื่องสั้น แนวชาวบ้าน นอกจากลงในนิตยสารชีวิตจริงแล้วก็มีเรื่อง แนวผีสางและกฎแห่งกรรมพวกนี้ อีกอย่างหนึ่ง ช่วงที่ผ่านมาผมพบว่างานเขียนของเธอ ถูกนำไปเล่าลง YouTube เท่าที่ผมฟังแล้วมี3เรื่อง คือลุกขพูด หรือชื่อเดิมว่า ปีศาจต้นปรง และกะลาตาเดียวและ ปลูกบ้านขวางทางผี ซึ่ง อาจารย์ยอดเอาไปเล่า ทำให้ผมนึกเสียดาย ว่า วันดีเกิดมามีปัญหาทางร่างกาย ทำให้ไม่สามารถที่จะสร้างผลงานออกมาได้มากเท่าที่ใจเธอต้องการเนื่องจาก ตอนแรกเกิดอายุ12 ปี วันดีมีร่างกายเป็นปกติ สมบูรณ์แข็งแรงดีทุกอย่าง แต่พอเธออายุย่าง12 ปีกำลังเรียนชั้นป .4 จากที่เคยวิ่งได้เร็ว ตอนครูให้วิ่งในวิชาพละ เธอกลับวิ่งช้าและรู้สึกเหมือนมีของหนักมาถ่วงที่ขาทั้งสองข้าง หลังจบป .4 วันดีจึงไม่ได้เรียนชั้นมัธยม เพราะแม่มองว่าให้เรียนไปก็ไม่มีประโยชน์ คือความคิดของหญิงไม้ หรือว่าแม่ของผม ในปีพ.ศ. 2495 พอดีว่าพ่อของเรา ตายตั้งแต่ที่วันดีอายุยังไม่ทันครบขวบ พออายุ14 ปี วันดีไปหัดเรียนตัดเย็บเสื้อผ้ากับญาติที่ตั้งร้านอยู่ในตลาดเล็กๆของหมู่บ้านบ้านศาลาบางปูนะครับ ที่นครศรีธรรมราช จนเธอมีอายุ15-16 เพื่อนหญิงที่รักชอบกันมาก คนหนึ่ง ชวนไปเป็นช่างตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่ที่อำเภอบ้านพร่องจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในระหว่างที่ไปอยู่กับเพื่อน วันดีอ่านพบโฆษณาในหนังสือว่ายาชื่อเพรดนิโซโลน เป็นยาเม็ดกินแล้วสามารถบำบัดอาการปวดเมื่อย เมื่อต้องเดินหรือยืนนานๆและสามารถทำงานได้ทั้งวัน แต่วันดีหารู้ไหมว่า ยานั้นได้ทำลายไขข้อและกระดูกของเธอซ้ำเข้าไปอีก วันดีมีพี่ชายสองคน ก็คือผมกับน้องชายผมถัดจากผมอีกคนหนึ่ง วันดีเป็นลูกหญิงคนสุดท้อง แต่ก็ใช่ว่าวันดีจะเป็นคนเดียวที่อยู่ๆก็เกิดอาการอย่างที่เล่า คือผมพี่ชายคนโตของเธอ ซึ่งแก่กว่าวันดี6 ปี แรกเกิดร่างกายทุกส่วนสัตว์สมบูรณ์ แต่พอจบชั้นป .4 ไปเรียนมัธยมที่โรงเรียนในตัวเมืองผมก็เกิดอาการแบบนี้เช่นเดียวกัน และแม่ก็ ให้ผมออกจากโรงเรียน แล้วให้น้องชายคนรอง ไปเรียนชั้นมัธยมแทนอันนี้ผมเคยเล่ามาแล้วนะครับก็ขอไม่ย้ำอีก แล้ว ผมก็ไปบวชเป็นสามเณรเพื่อใช้สิทธิเดินทางไปรักษาอาการของโรคที่ว่านี้ที่โรงพยาบาลในกรุงเทพ ด้วยว่าพระภิกษุและสามเณรมีสิทธิรักษาฟรี โดยมีพระจากวัดในเมืองรูปหนึ่งรับอาสาช่วยพาผมไป ให้หมอที่โรงพยาบาลในกรุงเทพ รู้สึกทั้งหมด ประมาณ 5-6 แห่ง ตรวจอาการแต่ หมอไม่พบว่าผมเป็นโรคอะไร คือรักษาไม่ได้นั่นเอง และหลังเดินทางกลับจากกรุงเทพผมอยากเรียนชั้นมัธยมต่อ ผมจึงพยายามเที่ยวสืบเสาะหาที่เรียนชั้นมัธยมให้จบ และพบว่าโรงเรียนในจังหวัดเพชรบุรี อนุญาตให้พระภิกษุและสามเณรเรียนชั้นมัธยมร่วมกับเด็กๆได้ พอดีว่าการเป็นพระและสามเณร ประหยัดค่าเสื้อผ้าอาหารและที่อยู่อาศัย คงจ่ายแต่ค่าเทอมค่าหนังสือค่าสมุดดินสอและปากกา ทำให้ผมได้เรียนจบม.6 หรือม.3 สมความตั้งใจ ส่วนวันดีตอนเป็นสาวอายุ 20 ปี มีหนุ่มกรีดยางจากอำเภอจันดีรักชอบ แล้วยกขันหมาก ไปสู่ขอเธอจากแม่ที่นครศรีธรรมราช แม่ก็ยินดีที่วันดีจะได้เป็นฝั่งเป็นฝา หลังแต่งงาน แม่ได้แบ่งขายที่ดินข้างบ้านให้วันดีไปทำทุนสร้างหลักฐานบ้านใหม่ และวันดีเลือกไปอยู่ที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต คล้ายชะตากรรมจะกำหนดให้ผมและวันดีต้องเดินในเส้นทางกรรมเดียวกัน เพราะผมผู้ชอบวาดรูปในระหว่างบวชเป็นสามเณร ผมจึงเรียนวาดรูปและพอจบชั้นมัธยม 6 หรือม.6 ตอนอายุ 22 ปีผมก็ไปสอบได้วาดเขียน ตี หลักสูตรวาดเขียนตรีโทที่โรงเรียนเพาะช่างกรุงเทพ ซึ่งกรมอาชีวศึกษากำหนดให้บุคคลภายนอก ที่ไม่มีโอกาสได้เรียนในโรงเรียนเพาะช่างแต่ชอบวาดเขียน สามารถไปสอบเอาวุฒิวาดเขียนตรีโทและเอกได้ และเมื่อสอบได้ก็มีศักดิ์และสิทธิ์เช่นเดียวกับผู้ที่เรียนจบปปช. วงเล็บประโยคประถมการช่าง และปมช.มัธยมการช่าง จากโรงเรียนเพาะช่าง ขณะเดียวกันถ้าสอบผ่านวาดเขียนเอก ก็มีสิทธิ์ไปสอบเอนทรานซ์เรียนต่อปริญญาตรีวิชาเอกศิลปะ ในมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรได้อีก และแปลกที่ว่าชะตากรรม กำหนดให้ผมกับวันดีต้องออกผจญต้องออกจากบ้านไปผจญเส้นทางกรรม เหมือนเหมือนกัน คือ เมื่อผมสึกจากพระผมก็เดินทางไปทำมาหากินทางวาดรูปที่จังหวัดภูเก็ต ก่อนจะถอยมาตะกั่วป่าและท้ายเหมือง ในจังหวัดพังงา เพราะเศรษฐกิจการเงินแถบนั้นดีกว่าที่ใดๆในภาคใต้ ก็พอดีจังหวัดพังงาประกาศรับครูไปสอนชั้นประถมในโรงเรียนตามเกาะและท้องที่กันดาร ผมไปสมัคร สอบ ก็สอบได้เป็นครู ถูกบรรจุไปอยู่บนเกาะคอเขาใกล้อำเภอตะกั่วป่า ทำให้ได้ไปมาหาสู่กับวันดีที่ภูเก็ต กระทั่งต่อมาผมปรับวุฒิเป็นครูชั้นตรี มากินตำแหน่งครูตรีที่โรงเรียนใหญ่ในอำเภอตะกั่วป่า และยังใช้วุฒิวาดเขียนเอกไปสอบเรียนต่อปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรกรุงเทพมหานคร มีสิ่งหนึ่งซึ่งวันดีอาจไม่รู้ว่าที่จริง โรคที่เราทั้งสองคนเป็นอยู่นั้น พอเราออกมาเสียจากที่เกิดร่างกายของเราก็จะคืนเหมือนคนปกติ คือไม่ปวดไม่เมื่อย นอกจากว่าขาสองข้างที่สั้นยาวต่างกัน 1-2 นิ้ว ที่ทำให้เวลาเดินกะเผลกนอกนั้นก็อยู่สุขสบายดีไม่มีอาการอะไร แต่วันดีความที่เธอเป็นคนขยัน ชอบทำงานแบบหักโหมและ พอปวดเมื่อยก็กินยาเพรดนิโซโลน ทำให้กระดูกต้นขาของวันดีผุทั้งสองข้างจนเดินแทบไม่ได้ และเธอถูกสามีทิ้งตอนที่ลูกๆสองคนยังอายุ2 ขวบ และไม่ถึงขวบ วันดีต้องขายบ้านและที่ดินที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต เดินทางมาหาซื้อบ้านจัดสรรห้องเล็กๆอยู่ในตลาด ในอำเภอเมืองชุมพร โดยตอนแรกๆวันดีเอาลูกทั้งสองไปให้แม่ช่วยเลี้ยงดู เฮ้ย โดยแรกๆวันดีเอาลูกทั้งสอง ไปให้แม่ช่วยเลี้ยงดู ส่วนวันดีตัดสินใจไปหาหมอที่โรงพยาบาลในกรุงเทพ แต่ผลก็คือรักษาไม่ได้ แต่เธอก็ยังพอเดินได้เธอจึงมาเปิดร้านเล็กๆค้าขายอยู่ในตลาดชุมพร พร้อมรับลูกหญิงชายมาอยู่ด้วย แต่แม่ก็ยังช่วยส่งเสียจนลูกสาวคนโตของวันดีเรียนจบพยาบาลและลูกชายคนรองจบหลักสูตรพนักงานสาธารณสุขหรือหมออนามัย แต่เหมือนชะตากรรมจะลิขิตชีวิตให้วันดีและผมให้ต้องมาอยู่และพบปะเจอกันในจังหวัดและอำเภอเดียวกัน เมื่อวันหนึ่งผมย้ายตามภรรยามาอยู่ที่จังหวัดชุมพรตอนอายุ 41 ปี เพราะผมรู้ว่าที่บ้านเกิดมีอาถรรพ์ลึกลับ คอยเล่นงานเราอยู่ ว่ากันว่าเป็นครูหมอมโนรา ที่ปู่ย่าเคยเล่นตอนเคยนับถือ แล้วต่อมาเลิกนับถือ ซึ่งผมเองพอกลับไปที่นครเมื่อใด อาการเมื่อยล้าขาแข้งอ่อนแรงจะเกิดขึ้นทันทีทันใด จึงเมื่อไม่อาจจะอยู่ที่พังงาและบ้านเกิด ก็กลับไปอยู่ไม่ได้ เราจึงขอย้ายมาอยู่ชุมพร ผมมาอยู่โรงเรียนไม่ไกลจากบ้าน และตลาดเทศบาลอำเภอ และต่อมาก็ได้ตำแหน่งอาจารย์3ระดับ8เป็นคนแรก ของอำเภอและจังหวัด ส่วนวันดีพอลูกสาวเรียนจบพยาบาล วันดีพาตัวเองไปเปลี่ยนกระดูกขา วงเล็บขาเทียม ที่โรงพยาบาลมอ.หาดใหญ่ แต่พอกลับมาบ้านชุมพรวันดีเดินไม่ได้อีกเลย จะเคลื่อนกายต้องนั่งถัดไปบนเก้าอี้หัวโล้น ขณะที่ลูกสาวของวันดีได้รับการบรรจุครั้งแรกเป็นพยาบาลประจำสถานีอนามัยปะทิว ลูกสาวจึงพาวันดีมาอาศัยอยู่บ้านพักที่หลังสถานีอนามัย และเรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องที่น่าจะยกย่องวันดี ที่แม้จะพิการเดินไม่ได้ แต่เธอมีสมองอันแจ่มจรัสในด้านงานประพันธ์ วันดีสามารถเขียนกลอนสั้นๆตลกขำขัน หักมุมมัดยิ้ม ส่งนิตยสารการ์ตูนขายหัวเราะได้เงินครั้งละ 1,000 ถึง 2,000 บาทไม่ขาดสาย คือส่งครั้งละเกิน10 บทบทละ4 วรรค เช่นตัวอย่างนะครับที่วันดีเขียน ใช้หัวข้อว่าไอ้ต่อยชมอีแตน โธ่อีแตนทำไมน้องใจแตก ไปกระแทกหานทาบกับหนุ่มใหญ่ ทิ้งไอ้ต่อยหงอยเหงานั่งเศร้าใจ เมื่อรถใหญ่ทับอีแตนแบนติดดิน ครับนี่ก็จบไปแล้วหนึ่งบทจบไปแบบขำๆนะครับ บทต่อไป สำนึกของนักซิ่ง ขับฮอนด้ารุ่นใหม่ไปตลาด ชวนมิตรญาติบิดแข่งแซงทางโค้ง ตกใจตื่นเอ๊ะจะไหนอยู่ในโลง รถแหกโค้งที่หน้าอนามัย เห็นไหมครับ หักมุมอย่าง บทต่อไป เข้าใจคนละทาง ฉันติดกลอนตอนหัวค่ำยันย่ำรุ่ง งานมันยุ่งมันเร่งเซ็งเป็นบ้า ไปตามช่างช่างไม่อยู่อู้งานลา ปล่อยคนบ้าบ้าบทกวีมาตีตะปู ฉันติดกลอนแล้วก็ เอาคนมาตอกตะปู อีกบทนะครับ ความทุกข์ปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ไทยพ้นทุกข์ รับความสุขสดใสหัวใจเถื่อน ทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์ไกลจากเรือนเป็นศพเกลื่อนคว้าถนนจนกันตาย ความทุกข์ปีใหม่นะครับ นี่คือกลอนที่เรียกว่าหักมุมมัดยิ้ม ที่นิตยสารการ์ตูนขายหัวเราะจ่ายให้แก่ผู้เขียน โดยมีค่าตอบแทนบทละ150 บาท ที่วันดีชอบเขียน แล้วยังพวกเรื่องสั้นจบในตอนที่เขียนส่งลงนิตยสารชีวิตจริงกฎแห่งกรรมและอีกมากมาย จนปัจจุบันมีผู้นำไปอ่านลง YouTube ดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้น เท่านั้นไม่พอวันดียังพยายามทำทุกอย่าง แม้แต่การปลูกต้นไม้และพืชผัก ทั้งๆที่เดินไม่ได้แต่นั่งถัดไปบนเก้าอี้ สัปดาห์แรกพอเห็นพื้นที่หลังสถานีอนามัยว่างเปล่า วันดีนำจอบด้ามสั้นนั่งสับดิน ทั้งๆที่ดินหลังสถานีอนามัย เป็นดินลูกรังที่นำมาถม ก่อนจะสร้างบ้านพัก ดินแข็งควันจอบไม่ลงซ้ำยังเป็นดินที่ขาดปุ๋ย สังเกตได้จากหญ้าที่แทบจะไม่ขึ้น แต่วันดีจะคอยเอาน้ำล้างถ้วยล้างจานล้างปลาล้างเนื้อที่ใส่กะละมังไว้ยกกะละมังไปวางทีละจุด ลากเก้าอี้หลัวล้นไปทีละนิด ใช้น้ำรดพื้นดินที่แข็งให้กลายเป็นดินชุ่มน้ำ โดยนำน้ำที่ใช้ซักผ้าและล้างจานใส่ถังไปเทราดลงดิน แรกๆทำในบริเวณใกล้กับประตูครัว จนดินแข็งเริ่มอ่อน และกลายเป็นดินร่วนซุย เท่านั้นไม่พอน้ำอาบที่ไหลออกมาจากห้องน้ำ วันเดียวจอบขุดจากช่องระบายน้ำเป็นร่องลึก1 คืบ เป็นทางให้น้ำจากห้องน้ำไหลไปในแปลงดินที่จะปลูกผัก จากนั้นก็เอาก้านกิ่งรากเศษที่เหลือของต้นผัก ที่เหลือจากทำกับข้าวเอาไปปักลงข้างร่อง ไม่นานกิ่งของพืชผักก็แตกยอดใบใหม่ขึ้นงอกงาม จนเต็มพื้นที่ว่างข้างบ้าน นี่ขนาดเดินไม่ได้นะครับ ตลอดเวลาตั้งแต่ที่วันดีเริ่มปลูกผัก มีชายสองคนคอยจับตามอง ชายคนแรกเป็นชายขี้เมาบ้านอยู่หลังวัด ชอบเดินลัดหลังสถานีอนามัยเพื่อไปทำงานกวาดขยะที่ตลาดสดเทศบาล อำเภอปะทิว ส่วนชายคนที่สองเป็นผู้จัดการธนาคารออมสินปะทิว ที่คอยมองลงมาจากชั้นดาดฟ้าของธนาคาร แต่ชายที่มักจะมาสร้างปัญหาให้กับวันดี คือชายคนกวาดขยะในตลาดสด ที่ชอบมาพูดว่า จะทำไปทำไมกันแล้วน้องสาว นี่คงเป็นคนใช้เขาละสิ บางวันก็มาพูดว่า พิการแต่หน้าตาดีไปอยู่กับพี่ไหมล่ะน้องพี่จะให้นั่งนอนนอนอยู่แต่ในบ้านจะไม่ให้ทำงานอะไรเลย วันดีเฉยไม่โต้ตอบ พอดีลูกสาวที่เป็นพยาบาลได้ยินจึงเดินออกมาพูดกับชายคนกวาดขยะว่าอะไร นี่จะมาจีบแม่ฉันด้วย ไปไปซะนะ ทีหลังอย่ามาพูดอะไรอีกเดี๋ยวแจ้งความ ชายคนกวาดขยะขี้เมาจึงได้เดินจากไป แต่วันไหนชายขี้เมาเห็นวันดีอยู่คนเดียว ก็มาพูดยุแย่อีก จะปลูกผักบนดินลูกรังแบบนี้นะเหรอ โง่หรือเปล่า ปลูกไม่ขึ้นหรอก สงสัยจะไม่เคยทำสวน พูดแล้วก็หัวเราะเหมือนเห็นสิ่งตลกขบขัน และพูดอีกว่า ถ้าจะปลูกไปปลูกที่สวนของพี่ที่นั่นดินดีผักงามสดเขียว ปลูกเดือนเดียวได้กิน แล้วก็หัวเราะอย่างมีเลสใน เวลาผ่านไป3 เดือนผักของวันดีก็ค่อยงอกงามขึ้นเรื่อยๆวันดีรู้สึกมีความสุขที่สามารถแก้ปัญหาเรื่องดินได้สำเร็จ จึงคิดจะขยายการ พื้นที่ปลูกตามวิธีของเธอออกไป อีก <coughs> ด้านตะวันออกของสถานีอนามัยเป็นที่ตั้งของธนาคารออมสินเป็นตึก3 ชั้น ชั้นใต้ถุนเป็นที่จอดรถ ชั้นที่2เป็นที่ทำการ รับฝากเงิน ชั้นที่3เป็นที่อยู่ของผู้จัดการธนาคาร ทุกวันเวลา 6 นาฬิกาบนชั้นดาดฟ้าของธนาคาร ผู้จัดการธนาคารจะนำฝักบัวขึ้นมารดน้ำให้แก่ไม้ดอกที่ปลูกไว้ในกระถาง เมื่อเขามองลงมาจากยอดตึก จึงเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เห็นบ้านพักหลังสถานีอนามัยมีพืชผักที่กินได้เช่นบวบมะระถั่วฝักยาวผักบุ้งผักหวานบ้านพริกขี้หนูและพริกชี้ฟ้า ที่ริมสุดของบริเวณบ้านมีต้นแคที่ดอกสีขาว ใช้แกงส้ม แต่แคต้นนั้นถูกคลุมด้วยเถาของบวบและมะระจนมองไม่เห็น ถ้าหากใครจะหลบเข้าไปอยู่ในนั้น วันหนึ่งผู้จัดการธนาคารมองลงมาเห็นชายขี้เมาคนกวาดขยะในตลาด กำลังแอบเก็บพริกมะเขือของวันดี แบบเก็บได้เก็บเอา เขาเกือบจะส่งเสียงร้องบอกวันดีว่ากำลังมีคนขโมยผัก แต่แล้วก็เงียบเสียเพราะคิดในใจว่า ลองดูก่อนที่ว่า ถ้าหญิงพิการเจ้าของผักออกมาเห็นเธอจะว่าอย่างไร ท้ายสุด ผู้จัดการธนาคารทนดูไม่ไหว จึงกระแอมขึ้น ชายขี้เมาคนกวาดขยะตกใจเงยหน้าขึ้นเห็นผู้จัดการธนาคารยืนมองจึงรีบโยนผักที่เก็บได้ทั้งหมดทิ้งแล้ววิ่งหนีไปทางตลาดสด ผู้จัดการธนาคารคว้ามองต่อไป ตอนแรกเขาคิดว่าหญิงพิการเจ้าของแปลงผักคงจะอยู่ในบ้านจึงไม่ได้เห็นชายขี้เมามาขโมยผัก ก็พอดีกับที่วันดีกระถดกายบนเก้าอี้ ออกมาจากใต้เสื่องเถาย่านบวบ ที่ไต่พันขึ้นคลุมต้นดอกแค สิ่งที่ผู้จัดการธนาคารเห็นคือวันดีกระถดกายมาหิ้วถุงผักที่ถูกทิ้งไว้เอากลับเข้าบ้าน แต่ไม่ได้ยินเสียงพูดหรือบอกเล่าอะไรแก่ลูกสาว ทำให้ผู้จัดการธนาคารได้แต่พึมพำออกมาว่า ผู้หญิงคนนี้ขาพิการแต่ใจไม่พิการ เป็นคนที่น่ารักน่าคบหาที่สุด ส่วนชายคนกวาดตลาดร่างกายไม่พิการแต่ใจเป็นคนพิการที่น่ารังเกียจที่สุด นี่คือข้อความที่ผมอยากเขียนถึงวันดีปันเมือง น้องสาวคนเดียวที่ผมมี และเธอเสียชีวิตไปเมื่อคืนวันที่ 9 มีนาคม พ.ศ. 2555 ด้วยอายุ 66 ปีด้วยโรคน้ำท่วมปอด หวังว่าพบหน้าของน้องและพี่คือผมเราคงจะได้พบกันอีก และเราคงไม่พิการนะน้องนะจากพี่ไพบูลย์ปันเมือง ครับสำหรับตอนนี้ก็ขอจบไว้ แค่นี้อีกครั้งนะครับหวังว่าคงได้ คติหรือข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้บ้างนะครับ ถ้าชอบก็โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ใน YouTube พันธ์ ชุมพรหรือ Facebook ไพบูลย์ปันเมืองนะครับขอบคุณครับ